นานมาแล้ว สยามประเทศได้ชื่อเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแห่งอุษาคเนย์ แต่วันนี้คนไทยต้องตั้งคำถาม หรือพรุ่งนี้จะไม่มีน้ำ เกิดอะไรขึ้นกับการจัดการน้ำของเรา การบินไทยตระหนักค่าแห่งการจัดการน้ำเพื่อประโยชน์สุขมหาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณศิริรัตน์ครับ คุณศิริรัตน์เคยเห็นภาพนี้ไหมครับ
เคยค่ะ นี่คือกรณีมินามาตะที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นเมื่อหลายสิบปีก่อนจนโด่งดังไปทั่วโลกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มินามาตะเป็นอ่าวที่รายล้อมด้วยโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งปล่อยสารเคมีลงทะเล โดยเฉพาะปรอท สารพิษเหล่านั้นสะสมในสัตว์น้ำ เมื่อชาวประมงไปกินปลาที่จับได้ในอ่าว ก็ได้รับพิษจากปรอท จนส่งผลอันน่าเศร้าสลดอย่างที่เห็นครับ
คุณปกป้องคงไม่ได้หมายความว่ากรณีมินามาตะจะเกิดขึ้นในเมืองไทยของเราด้วยใช่ไหมคะ
ผมก็ไม่อาจยืนยันแน่ชัดนะครับว่าเกิดขึ้นแล้ว แต่ก็คงจะไม่กล้าพูดเช่นกันว่ามันจะไม่เกิด เพราะปัจจุบันนี้กลางอ่าวไทยของเรามีการขุดเจาะแก๊สธรรมชาติกันมาก ทำให้เกิดสารชนิดหนึ่งหลงเหลือจากกระบวนการผลิต ซึ่งต้องปล่อยทิ้งลงทะเล สารตัวนี้มีปรอทปนเปื้อนอยู่ด้วย นั่นก็คือน้ำเกลือเข้มข้น ซึ่งนักวิชาการด้านทรัพยากรทางน้ำทราบกันดีอยู่ครับ
สำหรับไอ้น้ำเกลือนั้นไม่มีประโยชน์อะไรก็จะมีการทิ้ง นะลงไปในกลับลงไปในอ่าวไทยนะแต่ว่า ไอ้ การทิ้งเนี่ย ถ้าถ้าเผื่อเราทิ้งโดยที่ว่าไม่มีการตรวจสอบเนี่ยอาจจะทำให้เกิดมีปัญหาได้เพราะว่า ในอ่าวไทยตอนในเนี่ยโทษในอ่าวไทยตอนนอกเนี่ยนะฮะ สันฐานธรณีของบริเวณนี้เราพบว่ามันมีปรอทค่อนข้างสูง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้พวกน้ำเกลือความเข้มที่มีความเข้มข้นสูงนี่ก็จะมีสารปรอทปะปนอยู่ด้วยนะฮะอันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราทิ้งไอ้น้ำเกลือที่ ไม่ใช้ลงไปมันก็จะเป็นการปลดปล่อย นะฮะไอ้ ปรอทลงไปใน อ่าวไทย ตอนนอกเนี่ยนะฮะทำให้เกิดมีการสะสมขึ้นนะฮะ ปรอทเนี่ยเวลาที่มันลงไปในน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะ เข้าไปสู่ไอ้โซ่อาหารนั่นเองแล้วก็มีการทวีคูณขึ้นมา ตามชั้นของอาหารนั่นเองนะฮะ อันนี้นี่ก็เป็นปัญหาที่เราจะต้องมีการแก้ไขซึ่งเรา มีการตรวจสอบอยู่ตลอด ในระยะสิบปีที่ผ่านมานี่ ซึ่งเราก็พบว่ามันมีระดับปรอทในพวกปลาซึ่งพบในบริเวณใกล้ๆกับฐานเจาะเนี่ยนะฮะฐานเจาะแก๊สธรรมชาติเนี่ยมีระดับของปรอทในสูงขึ้นอันนี้
นี่คือปลาช่อนทะเลใกล้ฐานขุดเจาะแก๊สธรรมชาติ หนึ่งในจำนวนหลายร้อยตัวที่อาจารย์เปี่ยมศักดิ์จับขึ้นมาทำการศึกษา ผลการศึกษาพบว่ามีปรอทสูงถึงประมาณ ศูนย์จุดสามแปด ซึ่งใกล้เคียงกับมาตรฐานที่องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติกำหนดไว้ว่าจะเกินกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะจะเป็นอันตราย แต่คุณศิริรัตน์ครับ ศูนย์จุดสามแปด คือค่าเฉลี่ยที่ศึกษา นั่นหมายความว่ามีบางตัวเกิน ศูนย์จุดสามแปด ไปแล้ว ยิ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับปลาที่บางเสร่ จังหวัดชลบุรี หรือปลาแถวนครศรีธรรมราช หรือปลาที่ระนองในทะเลอันดามัน จะพบว่ามีไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง แสดงว่ามันต่างกันมากครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเราปล่อยให้สารปรอทสะสมในปลามากเกินมาตรฐานนะคะ ก็เท่ากับว่ามันจะไปสะสมในร่างกายผู้บริโภคปลาอย่างเราๆ แล้วยังส่งผลกระทบต่อการส่งออกผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำของเราด้วยค่ะ
แน่นอนครับ ส่งออกไปที่ไหนถ้าเขาตรวจพบก็คงจะไม่มีใครยอมรับ นอกจากนั้นอ่าวไทยตอนในซึ่งรับน้ำจากสี่แม่น้ำใหญ่ คือแม่น้ำแม่กลอง ท่าจีน บางปะกง และก็เจ้าพระยา มีสารต่างๆนับไม่ถ้วนที่ไหลลงมาสะสมอยู่ในอ่าวไทย ทำให้เกิดกรณีแพลงก์ตอนพืชชนิดมีพิษ อย่างที่เราเคยได้ยินกันว่ามีปัญหาเกิดขึ้นที่ปราณบุรี ประจวบคีรีขันธ์ คือคนไปกินหอย ซึ่งหอยนี้ไปกินแพลงก์ตอนพิษ ทำให้พิษถ่ายทอดมาจากหอยสู่คน และเป็นอัมพาตไปเลยครับ
แพลงก์ตอนเนี่ยนะฮะที่มันอยู่มากๆเนี่ยมันก็ยัง มีการปล่อยสารเมือกออกมานี่แล้วนอกจากนี้เวลาที่ตัวมันตายลงไปเนี่ยมันก็จะมีการเน่าสลายนะฮะย่อยสลายแล้วก็ จะมี การ เปลี่ยนเป็น สารแอมโมเนีย ซึ่งสารแอมโมเนียเนี่ยก็จะมีพิษกับพวกสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการเกิดปรากฏการณ์น้ำเปลี่ยนสีเนี่ยนะฮะมักจะทำให้เกิดปลาตายขึ้นนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในฤดูฝนนะนี่นะฮะในประมาณเดือนสิงหากันยาในบริเวณนั้น ในในบริเวณที่มี ปัญหานี้ก็ได้แก่บริเวณทางด้านซีกอ่าวไทยฝั่งตะวันออกนะตั้งแต่ชลบุรีจนทั้งถึงถึงพัทยา นะอันนี้จะเกิดบ่อยครั้งมากนะปรากฏการณ์น้ำเปลี่ยนสีนี่จะเกิดบ่อยครั้งมากอันนี้ อันนั้นเป็นปัญหาซึ่งเกิดขึ้นในบริเวณอ่าวไทยตอนในนะฮะนี่ ทั้งนี้เพราะว่าเนี่ยฮะเพราะว่ามันได้รับไอการ ทิ้งน้ำไม่ เนื่องมาทั้งนี้เนื่องมาจากมีการระบายน้ำลงมาจากแม่น้ำสี่สายด้วยกันนะนี่
ฟังดูเป็นเรื่องที่น่าโหดร้ายนะคะสำหรับยุคปัจจุบันที่คนส่วนใหญ่เริ่มหันมานิยมการบริโภคเนื้อปลาค่ะ เพราะนอกจากจะไขมันน้อยแล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อสมองมากด้วย แต่ก็กลับต้องมาเจอกับปัญหาสารพิษสะสมอีก อย่างนี้น่าจะเรียกว่าหนีเสือปะจระเข้นะคะ
ใช่ครับ ฟังดูโหดร้าย แต่ถ้าสังคมไทยยังไม่ตระหนัก และปล่อยให้มีการทิ้งสารเคมีลงน้ำอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ก็ไม่แน่นะครับ ว่าในอนาคตอันใกล้ เราอาจจะเผชิญมหันตภัยที่ร้ายแรงกว่ามินามาตะก็เป็นได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาบอกกินปลาก็เป็นพิษเหรอครับพี่เจิม
มันเป็นพิษกันหมดแหละ ไม่ว่าจะเนื้อวัว ปลา หมูหมากาไก่กระทั่งผักตู้
อ่า
ไม่มีอะไรจะให้กินกันแล้ว
มิน่าพวกหันหันไปกินหินกินทรายกันฮะ
แล้วตู้คิดว่าไม่เป็นพิษเหรอ
ไม่รู้ว่าเห็นร่ำรวยกันเป็นแถวไม่มีใครกล้าทำอะไรเลยฮะ
เขาคงแบ่งปันกันทั่วถึงมั้ง
อ๋อโอ้งี้ก็ก็เป็นพิษกันทั่วหน้าสิฮะ โอ้น่าอิจฉาให้อยากเป็นพิษบ้างครับ
ไม่ดีหรอก เสียดายชาติกำเนิดนะ